สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel ครับผมมาจัดให้ครับ กับ PG เนาะครับผมมาจัดให้ครับซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะมาจัดให้งามๆครับวันนี้ทุนเสื่องหนาครับผมมาจัดไปที่ทุน 3,000 ครับวันนี้มา 3,000 แล้วก็ต้องขยับ bet กันก่อนเลยมา สู้แค่ bet 40 นี่ก็พอละมา ไม่ต้องไปไหนครับ bet 40 ยาวๆไปเลยครับมาปรับ auto ไป 30 ครั้งครับผมมา ดูครับ 3,000 จะได้บวกหรือว่าจะได้ลบครับมารอชมกันครับมา ไปกันยาวๆครับโอเคมาคูณ2มาแล้วโอ้โหพอได้บวก มาดิยังไงครับมาเรื่อยๆแบบนี้ก็สวยงามนี่ครับผมมา มากุ้งโอ้โหกุ้งไปใส่ว่ามาบอก125ครับมา พอได้ต่อยอดกันไปครับโอ้โหคูณ2มามาดิคูณ5มาด้วยโอ้โหคูณ3มาด้วย เอาเรื่องครับผมคูณ4ดอกเป็นจังไหนครับคูณ12ครับ บวกมาครับ852ครับ โอ้โหบ่ธรรมดาครับมา scatter มาครับมาพอได้สู้ต่อกันอยู่เนาะมาจัดให้กันไปเลยครับผมมาโอ้โหดอกแรกเงียบใจดอกที่2มาจ้ามาจ้า โอ้โหกุ้งมาน้อยเหลือเกินมาคูณ5ได้อยู่ครับ12พอได้เล็มพอได้เล็ม มาจ้ามาจ้ายังไงวะยังไงวะโอ้โหน้อยเกินไป ไปครับเอาเลยได้ครับทีละนิดทีละหน่อยคูณ50มาเอาเรื่องครับกุ้งกุ้งโอ้โหมากุ้งมาดิกุ้งมาดิกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะโอ้โหมาครับคูณ50เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะ50คูณ50จัดมาครับ2,625โอ้โหไม่ธรรมดาครับมา เปิดหัวมาครับได้ scatter แล้วก็แถมเข้าคูณ50ด้วย มาโอ้โหยังไงยังไงดอกนี้โอ้โห เงียบใจมาดอกสุดท้ายขอมัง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  แถมมา scatter ไหมเพิ่มอีกจักดอกแน่บักระเอาบวกมาอีก5ครั้งแล้วก็คูณ5ด้วยมา ได้ต่อชะตาชีวิตไปอีกหนึ่งครึ่งทาง มาครับมาเป็นจังไหนเป็นจังไหนโอ้โห จึกมาตอนนี้กำไรครับ 3,000 ละ ดอกสุดท้ายโอ้โหเงียบใจครับมารางวัลรวมหมุนฟรี15ครั้งได้มา 2,700 ครับพอได้โยกได้เล็มกันอยู่ครับไปกันยาวๆเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ มาจากคูณ4เอา220โอ้ยดอกนี้มาอีกคูณมาดิขอคูณอ่ะ มาได้นิดๆหน่อยๆก็เอาครับมา ต่อกันไปยาวๆเลยมา เป็นจังไหนล่ะครับสับปะรด สับปะรด มาครับ โอ้ยมาคูณ6 44คูณ6จัดไปที่267ไปกันยาวๆเลยละกันนะจ๊ะมาอีกแล้วครับ scatter มาอีกแล้วมาเข้า free game อีกรอบมา ดอกนี้จะทำยังไงครับผมมารอชมครับมันจะได้บ่ได้ กำไรเท่าไหร่กันเองเนาะทุกคนเนาะ คูณ50มาไม่แตกแม่งน่าเสียดายชิบหายเลย มาจ้ะ บอกโอ้โหยังไม่พอพันเลยทุกคนไอ้ดอกนี่ เจ็บคอเจ็บคอคูณ25ก็เอาว่ะเอาเรื่องครับมาจ้ะ มาอีกดีมาอีกดีโอ้โหมาอ่ะ17คูณ25ครับพอได้โยกได้เล็มกันอยู่ครับ400กว่า ไปต่อกันเลยครับผมโอ้โหหมดแล้วหมดดากหมดปอกหมดเปลือกเลยครับผมมา มาครับมาโอ้โหมาครับมามาครับมาเรื่อยๆแบบนี้ดิโอ้โหมาครับมาเป็นจังไหนละเป็นจังไหนละ35คูณ6มาจ้าโอ้โห210ครับผมมาขอขยับไปที่120เลยละกันนะมามันใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนมา ลองไปก่อน auto สัก10 ครั้งก่อนลองเซิงมันดูก่อน มาครับโอ้โหไม่ธรรมดามาจ้า bet แพงด้วยมาจ้า126คูณ6จัดไปครับ700มา ต่อกันยาวๆเลยละกันนะจ๊ะเป็นจังไหนล่ะครับผมบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา คูณมาดิโอ้โหคูณ4คูณ2มา เป็นจังไหนล่ะ600มา120เขา free game ครับผมมาครับมาเป็นจังไหนให้มันรู้ไปเลยว่าไผเป็นไผ ไผเป็นไผวะไผเป็นไผ จัดมาครับผม67โอ้โหบ่ธรรมดา บ่ธรรมดา มาจ้ามาจ้า127จัดมาครับผม พอได้ยกได้เล็มโยครับมาจัดไป จัดไปจัดไป โอ้ยน้อยเหลือเกินนะทุกคนนะองุ่นมาดิกุ้งก็ได้กุ้งกุ้งโอ้โหเงียบใจครับผมมา120ครับได้มา367เจ็บคอเจ็บคอเหลือเกิน มาของเฮาของเฮาของเฮาขอแน่บักรา ของเฮาขอแน่บักราดอกเดียวดอกเดียว scatter ดอกเดียวเท่านั้น ดอกเดียวเท่านั้นก็เป็นของเฮาดิครับผมมาเพิ่มได้บอเพิ่มได้บออีกดอกนึงมาจ้าดอกนี้ดอกใหญ่ๆเลยดอกใหญ่ๆเลยครับผมโอ้โห240คูณ6ด้วย 1,400ครับผมโอ้โหแถมเข้า free game ครับผมมา ขอเพิ่มอีกสัก200-300นี่ก็เอาละ มาครับมา 3,000ครับจะถึงหมื่นไหมวันนี้มาครับถึงจนได้ถึงจนได้มาบวกมาอีก5 ครั้งครับ ไปเรื่อยๆกันเลยมา โอ้โหมาครับมาคูณคูณคูณขอคูณเพิ่มคูณเพิ่มคูณเพิ่มได้ไหมคูณอ่ะคูณอ่ะตัวคูณอ่ะโอ้โห135คูณ5ก็เอาเรื่องอยู่นะ600มาต่อกันไปเลยครับผมเป็นยังไงให้มันรู้มันไปเลยมาจ้ะ200เอาได้อยู่ได้อยู่ เป็นจังไหนล่ะครับผมโอ้โห เมื่อกี้มันคูณหนักๆแม่งมันมาล่อตาล่อใจเราเนาะทุกคนเนาะ คูณ7มาครับมาคูณ50มาคูณ50ไปไหนวะกุ้งอ่ะกุ้งกุ้งโอ้โหกุ้งหนึ่งดอกมาก็ที่แตกแล้วนะ มาครับอีก5ครั้งยาวๆกันเลย จบนี้ก็น่าจะพอแล้วครับผมมา มันสู้ต่อไม่ไหวละมันแตกไม่หนักไม่อะไรเลยนะทุกคนนะ เข้าฟรีเกมแม่เบ็ดร้อยนะทุกคนนะแตก300โอ้โหไปไม่ไหวจริงๆครับ ดูครับดอกนี้ยังดีนะยังได้ 2,000 3,000 นะทุกคน มาดอกสุดท้ายขอปังๆได้ไหมโอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับผมมารางวัลรวมครับ จัดมาครับ 1,800 ครับผมโอ้โหไอ้บอไหวเลยครับผมก็น่าจะพอแค่นี้แหละครับผมเนาะ มาจัดมาดอกสุดท้ายขอหนักๆหน่อยมาคูณ มา150คูณ3จัดไปครับ450ครับได้มา 12,000 ครับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ละกันทุกคนมันไปต่อไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่ามันโอ้โห bet ร้อยนะ bet ร้อยแตกที300 400นะเข้าฟรีเกมอ่ะโอเคครับวันนี้ก็น่าจะพอแค่ 12,000นี่ละกันนะครับผมมากำไร 9,000 ก็พออยู่ได้อยู่ครับผมโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมมาใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมมาโอเคครับบางทีอาจจะมีของดีอยู่ใต้คลิปก็อย่าลืมสุ่มเข้าดูนะทุกคลิปด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ